เฮ้ยแต่ยังขาดท่อว่ะเดี๋ยวเราหาท่อก่อน
แล้วเดี๋ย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 วมาเคลียร์กูก่อนเนี่ย อาจารย์
ทำไมไม่เอาท่อไปเหรอ
มึงเอาตรงนี้ไปเหรอ ฮะ ไหน
ถ้าใครอยากจะหาความรู้นะคะ เกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์
ใช่แล้ว
แนะนำเลยค่ะ ช่อง TanOfficial
กดติดตามเลย
ลิงก์ ลิงก์อยู่ใต้ description นี้แล้วนะคะเข้าไปกดติดตามได้เลยค่ะ
ใช่แล้วครับใช่แล้ว
ช่องนี้นะคะทุกคนมีคลิปสาระ
อืม
เกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์
มากมายมากมาย
มีความรู้มากมายแน่นอน
อือฮึ
เข้าไปกดติดตามเลย
ใช่ก็ไปกดติดตามเลยและตอนนี้พี่แทนเขายังใจดี
ทำไมคะ ใจดีด้วยเหรอ
แจกหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์สำหรับผู้ที่เข้าไปกดติดตามใหม่อ่าเดี๋ยวเขาจะสุ่มแจกให้ลิงก์อยู่ใต้ description นี้ไปกดเลย
อ๋อ ใต้ description นี้เลยค่ะ ไปกดเลยค่ะ ช่อง TanOfficial นะคะ พี่คนนี้เขามีชื่อว่าแทน เขาท่องเที่ยวไปรอบโลกเลยนะคะ และใช้ชีวิตได้อย่างมีสีสัน เขาท่องเที่ยวใช้วันหยุดของเขาได้อย่างหรูหรา สร้างเงินได้โดยไม่ต้องทำงานหนัก ทุกคนจินตนาการออกใช่ไหมคะ กดติดตาม TanOfficial เลยนะคะ ตัว ตัว ตัวดูคลิปนี้ดิ
อะไรอีกอะ
นี่นี่คลิปนี้ เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงวะตัว นั่ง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 
คืออะไร
มันไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้อ่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อนมาดูกัน
อ่า
รอเขากันนะ อย่าเพิ่งดูนะ
คลิปอะไรวะเนี่ย
อย่าเพิ่งดู รอด้วย
เออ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 อะไรของมันวะ
นี่ เห็นไหม
คลิปอะไรเอ้ยอะไรอ่ะ
โค้ก
อ่า
นี่ไหมมันเอาโค้กน้ำส้ม
อ่า
สไปซ์
อ่า
น้ำแดง
เอามาไหว้เจ้า
โอ้ ไม่ใช่
<laughs> นี่อะไรเนี่ย
นี่ดูนี่ดูมันเปิดฝาไว้ตัว
อ่า
ปึ๊บ แล้วมีลูกโป่ง
อ่า
คุมไปที่ปากฝา
อืม
หลังจากนั้นมันเอาน้ำโค้กเทลงไปในลูกโป่งตัว
อ่าแล้ว
ดูดิ
โค้กเมนทอนยาล้างจานอ๋อ
เอ้ยอย่าพึ่งตัวอย่าพึ่งกอ
รู้แล้วอย่างนี้รู้แล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 ดูให้จบก่อนตัวต้องดูให้จบ นี่เห็นไหม
อืม
มันเอาพวกน้ำอัดลมอะใส่ลงไปในลูกโป่งตัวแล้วมันมัดปากเว้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าเราก็มาขุดทราย
เออมันขุดทำไมวะตัว
เอาไปฝังมั้งแล้วก็อีกสามเดือนมาเปิดมั้ง
บ้าลูกโป่งก็กลายเป็นแตงโม
<laughs> แล้วมาช่อง <laughs>
มันจะเอาท่อเข้าไปฝังไว้ตัว
เออไหนท่อวะอ๋อ
นี่นี่เดี๋ยวเอาท่อสี่นิ้วอะเข้าไปฝังนี่เห็นไหม
อ๋อ อ่าดูดิมันฝัง
ท่อไม่รู้กี่นิ้วอะ
ฝังมาทำไมอ่ะฝังฝัง
นี่เอาไปฝังแล้วมันก็ กบเอาไว้
เมนทอน
ท่อนวู้
เอาหูเยอะงี้เลยเหรอ
โคตรเยอะ
ว้าไม่เอาไม่เล่นไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
ทำไมอะ
โดนดราม่าของกินมาเล่น <laughs> เมนทอนมาหย่อนรูใช่ไหม
แม่ เออ
แล้วก็น้ำอัดลมใส่ลงไป
เออ ที่มันหยดลูกโป่งมาใส่ลงไปเว้ย
อ่ะฮะ อ่ะฮะใส่ไปตามสี อยากใส่อะไรก็ใส่
เฮ้ยมันใส่เมนทอสเยอะขนาดนั้นเราซื้อมาแค่สองอันเอง
ใส่ได้ไม่เป็นไรเราใส่ทั้งทั้งทั้งอันเลยเมนทอสกับน้ำโค้กไม่ถูกกันอยู่แล้วไง
ทำไมอ่ะ
มันทำให้เกิดแก๊ส
ตัวรู้เลยเนี่ย
ถูก
งั้นก็ไม่มันหนุกอะดิ
เออเดี๋ยวดิแต่มันใส่เอ้ย
แสดงว่า เอ้ยแล้วใส่น้ำยาล้างจานทำไมวะ
แต่มันใส่น้ำยาล้างจานเว้ย
ใส่ทำไมอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ก็อ๋อยแล้วก็มีหนังกระติกด้วย
เมนทอส
เอาเมนทอสหนังกระติกยิงลงไป
ยิงเข้าไปในรูให้ลูกโป่งมันแตก
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วมันจะกลายมาเป็นฟองพุ่งมาแบบเป็นเมตรสามเมตรอย่างนี้เลยเป็นสีตาม
เป็นลาวาเลยเป็นภูเขาไฟระเบิด
ตามน้ำเออดูดิดูดิดูดิดิ
ชวนพ่อมาทำไหม
พอยุคยุคดึกดำบรรพ์
นะพ่อไม่น่ารู้หรอกว่าเมนทอสกับโค้กอ่ะ
เออ
มันจะเกิดปฏิกิริยาการฟู่
ถามพ่อว่าเนี่ยพ่อเคยเห็นเปล่า
ใช่ใช่ใช่แต่เดี๋ยวเราต้องไปหาอุปกรณ์ก่อน
ไป ไปงั้นเราไปซื้อของ
เราไปซื้อของซื้ออุปกรณ์รอก่อนแล้วกัน
โอเค
ไป
ไปเลย
อ่ะเรียบร้อยทุกคนนี่ไปซื้อมาแล้ว
ได้แล้ว
เฮ้ยแต่ยังขาดท่อว่ะขาดท่อเดี๋ยวเราหาท่อก่อน
น้ำแดง
ถ้าอยากตัดก็ครึ่ง
อะไรนะ
ลูกพี่บอกว่าเอาตรงนี้ได้
เอาตรงไหน
นี่ไง
โอ้โห
พี่เทพบอกมึงก็ตัดนี่สิเอาแล้วเอาแล้ว
เอาอันนี้เหรอ
มันจะดีเหรอพี่เทพ
แต่ถ้าฟุตหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
มันจะดีแล้วพี่เทพ
ตัดตะฟุตหนึ่งเฮ้ยตัวระวังเดี๋ยวมันถล่ม
โอ้ย
ฟุตหนึ่งอ่ะ
มันจะดีแล้วพี่เทพ
เออที่เหลือก็สวมมาอย่างเดิมมันก็ยังไม่สุดเนี่ยนะ
ทำไงดี
เวลาป้าถามมึงจะบอกว่าพี่แนะนำ
จะดีเหรอ
เอาเลยเอาอันนี้เหรอ
เอานี้แหละเท่าเหมือนในคลิปล่ะ
เหมือนแต่มันฝังดินแล้วเราจะทำยังไงอะ
เราไม่ต้องฝังเราตั้งนี้เลย
ไอ้นั่นเดียว
อุ้ยแล้วมันจะไม่โคงไปเคงมาเหรอ
ยิ้มฟุตเดียวพอแล้ว
ฟุตเดียวพี่
ต้อง
เออ
นี่เหรอ
ตัดอะดิ
นั่นมันสองฟุตแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอาจริงเหรอเฮ้ยตัวใจเย็น
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยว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 
อาจารย์มึงก็จีมึงก็ทับดิ
เดี๋ยวขาขา
มึงก็จีนทับดิช่วยมันทับดิ
โอ้โห เออ เดี๋ยวกูมา
ไปไหน
ทำอะไรวะ กูไปหินเจียปาดเลยเป็นยังไงล่ะน้อง
มาเหรอ
นี่ไง
เฮ้ยแต่ตัวต้องหาอะไรดามเลยนะข้างๆอ่ะ
กูมัน ไม่ต้องดาม
ไม่ใช่มันล้มเดี๋ยวมันล้ม
บ้าบอ
ถ้ามันล้มนะ
มันไม่ใช่เป็นระเบิด
นั่นแหละเดี๋ยวมันถ้ามันสมมติมันพุ่งขึ้นไปชนหลังคาพังอ่ะ
ก็ขุดขุดลงไปฝัง
อย่างเงี้ยแหละอย่างนี้แหละก็กระจาย
แต่พุ่งขึ้นข้างบน
เละเทะแล้วแค่นี้แหละไปพร้อมแล้วเมนทอสเราก็พร้อมแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้วเร็วรีบก่อนเดี๋ยวพี่เทพกลับแล้วเดี๋ยวกูจะไม่มีแบ็คหลัง
ทำไงทำไง
<laughs> ก็เดี๋ยวไปตามพ่อก่อนไปชวนพ่อคุยก่อน
อ่ะ
เคยเห็นไหมใน YouTube อะที่เขาแบบเอาน้ำอัดลมบวกกับเมนทอสแล้วมันพุ่งอะ
เห็น
อ่า
พุ่งเป็นฟองเลย
พุ่งหน้าตาแหกอ่ะเห็นแล้ว
เคยเห็นยัง วันนี้จะทำให้ดูให้พ่อดูเห็นกระตา
พ่อพ่อคิดว่ามันเป็นจริงไหม
เออพ่อคิดว่าเขาหลอกไหมในในช่องอะ
ไม่รอก็มันก็พุ่งนะดูพอเอาเอา
เหรอ
จริงเหรอ
พ่อมันทอดใส่มันก็พุ่งพรวดแล้ว
อ่ะพ่อมีหนังกระติกไหมขอยืมหนังกระติกหน่อยดิมีไหมวันนั้นเห็นไม่ยิงหมาอยู่ไหนวะ
หนังกระติกยิงหมา พ่อเคยเห็นแล้วอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อเคยเห็นแต่พ่อยังไม่เคยเห็นของจริงอ่า
ไม่เคยเห็นของจริงเออ
อ๋อนี่นี่ เจอแล้วเจอแล้วโอ้ยเอาลูกไหม
เจอแล้ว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 
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อาวุธไม่เอา
นี่โหเฮียจะบาดดีดบาดตากูวะเนี่ย
ทดลองกันหน่อยเดี๋ยวจะเรียกพ่อไปดูหน่อย
โอเค ไปไปด้านหลังว่างเปล่าว่างเปล่า
วางวางวาง
ขอเชิญชายกิติมศักดิ์ผู้นี้ไปออกคลิปแล้วเป็นประธานหน่อยว่าอ่ามันจะทำได้จริงหรือไม่นะครับเฮ้ยทำไมมันยาวจังวะ
อ้าว
ไหนเนี่ย
ทำไมเป็นนะ
ยาวไปยาวไปใครทำใครทำอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
มันน่าจะยาวไป
มึงจะมาเล่นอะไรบ้องขนาดนี้เลย
น่าจะยาวไปน่าจะยาวไปอ่ะครึ่งเดียวครึ่งเดียวครึ่งเดียว
เออมามาทำยังไงทำยังไงขั้นแรก
แหม ขั้นแรกขั้นแรกที่เห็นนะเขาเอานี้
เฮ้ยใส่เมนทอสก่อน
น้ำอัดลมนะลมเฮ้ยเมนทอสหยดลงไปเลย
เออ
เฮ้ย
เขาเมนทอสใส่ไปในนี้ใช่ป่ะว่า
ใช่ใส่ใส่ไปเยอะๆใส่ไปอันหนึ่งเลย
นี่ เขาใส่อันเลยนะ นี่
หมดเลย
อ้าวไอ้ไอ้มันทำใส่ทีหลังไม่เหรอ
เฮ้ยต้องใส่ทีเดียวเลย
ใส่ก่อนเลยพ่อ
เอาแล้วสูตรมึง
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมพ่อไม่เคยเห็นเห็นไหมเหลือไว้เม็ดสุดท้ายเหลือไว้เม็ดสุดท้าย
พ่อไม่เคยเห็น
ทำอะไร
เอาไว้กินไง
หลังคานะเว้ย
ไหนทำไงต่อ
นี่แล้วเราก็เอาน้ำอัดลม
โอ้เอาเอาน้ำอัดลมใส่ลงไปในลูกโป่งนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
หมดเลยปะ
เอาหมดเลยหมดเลย
ทำหาอะไรมันวะยิ้มมันระเบิดหน้าแต่แหกเปล่า
ก็นั่นน่ะดิ
เปิดพ่อทำมันจะเลอะบ้าน
ก็รู้
ต้องขยับรถพี่เทพก่อนแล้วหนูว่า
ไม่เป็นไรรถพี่ไม่มีปัญหาพี่อยากจะหาสีแดงป้ายอยู่พอดี
ไม่เป็นไรเหรอ โอเคตอนนี้เราได้น้ำแดงนะคะกับเมนทอลรสใส่ลงไปนั้นเรียบร้อยแล้ว
ฮะ เขาใส่ไปในนี้พ่อ
จริงป่ะ
ใส่ลงไปนั้นเลย
ไม่เคยเห็นว่าอย่างเงี้ย
ตอนน้ำยาล้างจานใส่ไอ้นี่ด้วยป่ะมันจะได้ลื่น
One hour later.
ๆอ่ะไว้ไปสองพัก
โอ้ยต้องได้เดี๋ยวมันต้องได้นี่ถามอย่างจานมัน
อ๋อ วัสลิน
รูปรูป
หาวัสลิน
อ้าวเนี่ยเหรอที่เอาน้ำยาล้างจานมาให้
นั่นแหละดิพี่
มันมีอากาศด้านในอ่ะ
อ๋อมันเป็นสุญญากาศ
ไอ้เหี้ยถ้าแตกขึ้นมานี่เลิกเลยเนี่ย
ลองหน่อยไหม
ลงแล้ว
ลงแล้ว
ลง ไปแล้วลงไปแล้ว
สุดแล้ว
สุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่
น่ากลัวมาก
ออกไปข้างนอกไหม
เฮ้ยไม่ออก
เดี๋ยวกระจาย
เฮ้ย
เดี๋ยวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแล้วเธอกูจะตบแม่ง
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ขยับรถก่อน ไม่ล้มนี่
ลองดู
何？お前はもう死んでいる。
เอาแล้วนะเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
ถอยไปก่อนนะที่นี่อันตรายมากนะ
อ้าวไม่แตก เร็ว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 มันไม่แตกตัวต้องเอาเอาก้อนหินแล้วมั้ง
โอ้มันจะแตกกันยังไงนะมันเหนียวนะ
เออลูกโป่งมันเหนียวนะ
ต้องมีดมั้งโบ๊ะอย่างเงี้ย
นี่มันต้องแตกสิพ่อ นี่ แตกแล้ว
ไหนอะ
จริงเหรอ
ไหนอะ
โล
แล้วมันจะปวดไหม
You come from? Hey
ไม่เห็นจะไอ้นี่เลยลูกโป่งมันหนาอ้าว
เหี้ย
เจ็บใจ ก็ร้องไห้ออกมา
มาเหนียว
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ทำไม
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่งหลอกกูไม่
เกิดอะไรขึ้นไม่เห็นจะมีอะไรเลยขึ้นเลย
เดี๋ยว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 
มันหลอกเหรอ
ขึ้นมานี่ดิ
เออ
ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
ขึ้นมานี่
ไอ้เหี้ย
กูก็จ้องมองอยู่นั่นแหละ
เฮ้ย
มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมาก
มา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 ทุกคน
ทาดาดาดาทาดาดาทาดาดา
ทำเฮียอะไรเนี่ยคลิปเนี้ย
จะได้ไหมเนี่ย
พ่อดู
โอ้โห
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 ไม่มาดูอ่ะ
โอ้โห
ไหน
ไม่มาดู
ทำไมมันพุ่งเยอะเงี้ยโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
เยี่ยวโยชิเปล่าวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย อุ้ยมันยังไม่อยู่มันยังปะทุโอ้โหโอ้ยโอ้
ฮะ เยี่ยวโยชิป่ะเนี่ย
โหนู่นนู่นเต็มเลย
โอ้โห
ฮะ
มองไม่ทัน
มองไม่ทันเลย
ฮะ
มองไม่ทัน
โอ้กูว่าเยี่ยวโยชิมากกว่าว่ะ
เดี๋ยว
ไอ้หัวเราะ
ฮะโยชิ
โอ้
เยี่ยวโยชินี่ว่ะเนี่ย
โอ้โห
ทำไมไม่เห็นเหมือนอย่างที่คิดเลยอ่ะมันหลอกเหรอหรือว่าเราทำไม่ถูกวิธีวะตัวไหนตัวบอกว่าตัวทำได้ไง
กูว่ามึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อเคยเห็นแต่พ่อยังไม่เคยเห็นของจริงของจริง
ไม่เคยเห็นของจริงของจริง
มึงมึงแหกตากูอีกแล้วไอ้สันดาน
<laughs> วันนี้ไม่ได้อะไร
แล้วเดี๋ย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 วมาเคลียร์กูก่อนเนี่ย จัด
ทำไมแบบพ่อไปเหรอ
มึงเอาตรงนี้ไปเหรอ ฮะ ไหน
เหี้ย
อะไรก็ไม่ได้เรื่องก็ยังเหลือมึงแกะข้อกูออกไปอีกมึงรีบไปเลยนะ
พี่เทพพี่เทพ
ฮะ
พี่เทพบอกพี่เทพบอกให้เอาท่อตรงนี้
ทำไงดี
เวลาป้าถามมึงจะบอกว่าพี่แนะนำ
วันนี้มันสุดยอดจริงๆเลย
พี่เทพ
เขาผิดหวังในตัวตัวมากจริง
น้ำยาล้างจานคนละยี่ห้อกันน้ำอัดลมก็คนละยี่ห้อกัน
ดูความตื่นเต้นช่วงแรกกูกลับมาเลย
มึงจัดแจงเอาเอาไปใส่ให้กูอย่างเก่านะ
ดูความตื่นเต้นช่วงแรกพอแกะดูด้วย
อะไรแม่งหาไม่ได้ก็แกะของกูแกะของกูแถมไปตัดอีกด้วยมึงจัดแจงเลยนะแต่ถ้ามึงทำไม่ได้แบบเก่าแล้วก็
บาทาลุกพัก เธอมาทำให้ฉันหัวร้อนไม่เคยเป็นมาก่อน
เหี้ย
โอ้โหฝ่าพระบาท
ของกูมาเสียเวลาแล้วยังเอาของกูมาทำเสียอีก
พ่อบอกพ่อเสียเวลาเลยตัวแล้วก็ฝากรอยเท้าไว้ด้วย นี่นะคะ
ความคิดอะไรของตัวเนี่ย
ต้องเลย
ตัวแหละ
เขาถามตัวแล้วว่าทำได้ไหมตัวบอกทำได้มันเป็นไปได้แล้วดูดิมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมาก
เราทำอะไรผิดพลาด
น้ำยาล้างจานคนละยี่ห้อกัน
คลิปนี้นะคะอย่างที่เห็นใครที่คิดว่าเป็นไปได้นะคะหรือว่าเราอาจจะทำผิดวิธีก็ได้ทุกคนนี่คอมเมนต์มาเต็มเลยนะนี่พี่ต้องฝังดินอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ลองไหมครั้งหน้า
อ่าได้ได้ได้
ครั้งหน้าเดี๋ยวลอง
ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าใช้น้ำยาผิดหรือว่าอะไร
ฝังดิน หรือไม่ได้ฝังดินหรือว่ายังไงวะแต่มันไม่ใช่อ่ะอย่างน้อยมันก็ต้องพุ่งขึ้นมาแบบ
น่าจะใช้น้ำยาผิด
<laughs> แบบนี้มันไม่ออกมาเลยอ่ะ
ลูกโป่งมันบังอยู่ลูกโป่งมันบังแรงแรงอั้นอากาศ
โอ้ย
จริง
เสียเวลาโอเคไปค่ะถ้าชอบคลิปทดลองแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ BO YOSHI Channel มาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะแก้มือไหมหรือว่าไม่แก้แล้วพอแล้วแก้มือแล้วกลัวแบบว่ากลัวมัน fail แบบนี้อีกอะแล้วมันเสียอารมณ์มากอะจริงๆ
กูเปลืองน้ำมากเลยเนี่ยสองขวด
อย่าบ่นอย่าบ่น
เสียความรู้สึกคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ